สุ่มโจทย์ตามใจ AI ครับ รอบนี้จะเป็นอะไรไปดูกัน รอโหลดแป๊บหนึ่ง โจทย์ในรอบนี้เล่นเป็นฮะ Ryoma ตำแหน่ง mage ทุกครั้งที่ตายต้องขายไอเทมที่แพงที่สุด <gasps> Oh my god โอเค โอเคครับตามโจทย์เนาะ Ryoma เป็นตำแหน่ง mage ดังนั้นของอ่ะผมจะขอออกเป็น mage นะครับแต่ไม่รู้ว่าเข้าเกมแล้วจะได้ตำแหน่ง mage หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็จะเล่น offlane แทนแต่ว่าเป็นของ mage ชัดเจนนะครับ นี่คือของเวททั้งหมดเลย เพราะว่า Ryoma มาโจมตีทางด้านกายภาพนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่กายภาพหมดเลยเนาะแต่เราออกของเวทเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นเข้าเกมครับ เอาล่ะเข้าเกมเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมทวนโจทย์อีกหนึ่งรอบนะ Ryoma เล่นเป็นตำแหน่ง mage แต่ไปไม่ได้นะครับเพราะมี mage แล้วเนาะ เลยออกเป็นของเวทแทนนะครับ สุดท้ายคือถ้าตายเมื่อไหร่ขายของที่แพงที่สุด อันเนี้ยลำบากแล้ว ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่มีปัญหาถ้าไม่ตายเนาะก็เดี๋ยวจะพยายามไม่ตายให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ มาเอาวันเหรอหรืออะไรพี่มาทำอะไรกันครับ แว็บ เดี๋ยว ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงดีกว่า ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เดี๋ยวจะซวยเอา แว็บ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย โอ้เออเมดใจเย็นเฮ้ยแต่ก็ตีเข้าแหละ แวบ ตีไปเด้งเลือดไปฮะ เราน่ะ Ryoma สักอย่างเล่นยากอยู่แล้ว มี skill เคลื่อนที่ตั้งเยอะแยะ แวบ <laughs> แวบเอาดิ เอาดิ มันฆ่ากันไม่ได้อ่ะโอเคเอาอีกเอาอีก เอาอีก โอ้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 เดี๋ยว รู้สึกจะมีคนนะครับว่าแล้วยังเมื่อกี้เหมือนเห็น แวบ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 เรียบร้อยครับผมฆ่าด้วยเหมือนกันขอบคุณฮะ ดีดีดีป่าเราก็ช่วยฆ่าเหมือนกัน แวบ โอ้ย รู้สึกว่าไม่คุ้มแหละเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแวบ แวบเอามาโดนป้อมโดนป้อมเอาดิ โอ้โหพี่ก็ใจร้อนว่ะคีบตายโอเค นี่แน่หนึ่งดอกเอา เล่นไม่ดูว่า Ryoma นะเฮ้ย นี่แน่หนึ่งทีนี่แน่อ้าวตีไม่โดนดิ วึบวึบวึบกลับโอเคต่อสวยงามเอ้ยเอ้ยไปไหนเอ้ย ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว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  อู้ แมงบัวคู่เกือบแล้วกู เด้งเลือดหน่อยเด้งเลือดหน่อยเด้งเลือดหน่อยโอเค เราได้ซ้ายเรียบร้อยสวยงาม ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย <laughs> จะช่วยใครได้วะ ก็ทำเลนให้มันไม่แตกก็บุญแล้วไหมเนี่ยวึบวึบโอเคป่ะ ซ้ายได้กลางได้โอ้ยาวเลยยาวเลยชนะเพราะเพื่อนเลย เพราะเพื่อนล้วนๆเลย โอเคขวาเขานัวอยู่นะเห็นปะ offlane เขาไปขวาด้วยนะดังนั้นตรงนี้ยาวแล้วครับ ตืดแวบหยุดนิ่งๆหยุดหยุด หยุด หยุดก่อนหยุดหยุดมึงก็หยุดก่อน เดี๋ยวกันใจเย็น รู้แหละสู้ยังไม่ได้รู้ แม่ง โหดร้ายว่ะ เดี๋ยวเด้งเลือดโอเคเดี๋ยวหน้าที่ต่อไปของเราเป็น offlane ไปเลยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวพยายามดัน creep ขึ้นทุกทางครับอีกฝ่ายจะได้เวลกันบ่ได้อุ้ยสวย ปึ๊บสวยสวยสิครับ ช้างนี่เนี่ยช้าง โอ้ยนิดเดียวตายจะตายอยู่แล้วเนี่ย เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep ผมไม่เคลียร์ creep ขึ้นนะเคลียร์ creep ซ้ายขวาด้วยไปเคลียร์ creep ก่อน เพื่อนมันบู๊กันอยู่แล้วฮะผมไม่บู๊ก็ได้ เคลียร์อย่างเดียวเคลียร์อย่างเดียวปึ๊บปึ๊บ ไปไปขึ้นไปขึ้นไป creep ขึ้นไป ฮะปึ๊บดันขึ้นอย่างเดียวดันขึ้นอย่างเดียว สวยเนี่ยแล้วให้เขาบู๊กันมาเลยเดี๋ยวป้อมซ้ายก็เสียป้อมขวาก็เสียอย่างเงี้ยสบายละหยุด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 โอเค มาช่วยเพื่อนเล็กน้อยนะครับไปต่อเลย ผมไปดันขวานะเห็นไหมแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ไปอะไรเองกันเอง เรานี่ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่ดันป้อมอย่างเดียวเอาละได้เวทแวมไพร์ <laughs> คือกูกะไม่กลับบ้านอ่ะเอาตรงๆที่ไอ้ที่ออกของมาแบบเนี้ย ไม่ได้คิดจะกลับ เนี่ยก็กะเงี้ยยาวๆยาวๆอย่างเนี้ยซ้ายได้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไปแล้วกลางก็โดนโกงเสร็จเดี๋ยวขวาต่อเนี่ยหมดทุกด้านละเรียบร้อยเนี่ยชนะละ มันชนะเพราะเพื่อนมากกว่าผมไม่เกี่ยวหรอกแค่ดันอะไรนิดหน่อย ตืดตีปุ๊บ โอเคป้อม ป้อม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 โอ้ย เอ้าป้อม กลางแตกเรียบร้อยครับชนะโอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยทำไมดูเหมือนง่ายจังวะก็เพื่อนเก่งครับ <laughs> กูไม่เกี่ยวเลยเกมนี้เพื่อนล้วนๆเลยคือ มีส่วนช่วยบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะหรอกเพราะว่า คือเคลียร์เลนตัวเองอย่างเดียวอ่ะมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วและที่เหลือเพื่อนมันก็ดัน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 มันสวยไงเนี่ยมันดันคู่กันอ่ะสวยสวยโอเคก็เกมนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะถามว่าทำอะไรไหมไม่เลย ไม่มีก็ได้ ส่วนตอนบวกกับไวโอเลตจริงๆอ่ะมันบวกกันได้เว้ยถ้าออกเป็นกายภาพอะนะแต่มันไม่ได้ออกเป็นกายภาพไงมันเลยบวกยากก็เป็นประมาณนี้แหละโอเคหวังว่าจะสนุกกันแล้วกันนะกับตัวละคร Ryoma ออกของเวทเนาะไม่ตายเลยแจ้